อ่าสวัสดีครับ คันนี้ก็เตรียมส่งงานรีวิวให้อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Wave ร้อยนะครับ Wave ร้อยตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็น Wave ร้อยตัวเก่าตัวที่ยังไม่เป็น U-Box นะครับ ตัวนี้เป็นดิสหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า Wave ร้อยประมาณปี สองพันสามร้อย นะครับ ปีประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ โอเค แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างโช้คหน้าเดิมครับ แต่ upsize นะครับ upsize คืออ่าเพิ่มช่วงยุบนะครับ เพิ่มช่วงยุบไปตัวนี้เพิ่มไปต่อในนะครับ ใช้การต่อในไปอยู่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ดุมก็เป็นดุมเดิมนะครับ ดุมเดิม แล้วก็เปลี่ยนวงล้อเป็นวงล้อตัวแข่งเกรดแข่งงาน S ตองมอเตอร์คอร์สนะครับ ยางหน้าหลังคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคนะครับ ยางหน้าหลังคันนี้ใช้เป็น สิบหก นะครับ หน้า สิบเจ็ด สิบหก หน้า สิบเจ็ด สวิงอาร์มนี่เป็นสวิงอาร์มงานสร้างนะครับ นี่แค่อ่าคันนี้คือสร้างให้ชิ้นเดียวแล้วก็อันเดียวนะครับสำหรับใส่คันนี้โดยเฉพาะนะครับ ไม่ต้องกลัวติดโคลนนะครับ เพราะว่านี่นะครับช่วงกว้างๆนะครับ เอาไว้สลัดโคลนออกนะครับ เวลาขึ้นเขาดันดอย ชันๆก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะสวิงอาร์มยาวครับกันยกแน่นอน โช้คหลังก็เป็นโช้คแก๊สนะครับ ตัวนี้ทำเป็นสปริงสองชั้นนะครับ โช้คแก๊ส โอ เค ดี ครับ แก๊สแท้งานสั่งสร้างล็อกสเปคพิเศษจากทางร้านเราเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ความยาวพิเศษนะครับ ไม่ต้องใช้หูต่อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ใช้ความยาวอยู่ สามเจ็ดศูนย์ มิลนะครับ ของเดิมจะยาวอยู่ สามสี่ศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเพิ่มช่วงช่วงความยาวเพิ่มไปประมาณหนึ่งนิ้วครับ นิ้วนิดๆนะครับ แล้วก็ยางหลังก็เป็นคาเมลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แต่งแบบประหยัดเส้นงบนะครับ ไม่ดามโค้งนะ เพราะว่าลูกค้าเน้นเอาไว้ใช้งานนะครับ ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยบางทีเอาไว้ใส่กระสอบนะครับ ไว้ใส่กระสอบแล้วก็หรือไว้ลากข้าวโพดได้นะ ท่อก็เป็นท่อแบบบนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะลุยจัดนะครับ ถ้าเป็นท่อล่างคอจะแบนนะครับ แล้วก็พันผ้าพันท่อเก็บให้เรียบร้อยนะครับ กันร้อนกันโดนขานะครับ ตัวนี้สั่งพิเศษขอเป็นปลายสีดำนะ ดุมหลังก็เป็นดุมเดิมนะครับ แต่ว่าใช้ฝาเบรกเป็นฝาเบรก Wave ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้อาร์มสร้างนะ ฝาเบรก Wave ร้อยยี่สิบห้า ดุมก็เป็นดุมเดิมแล้วก็ทำสี ตัวนี้ไม่ได้ทำเป็น powder coat นะครับ ตัวนี้ทำเป็นสีสเปรย์ธรรมดาครับ เพื่อช่วยในการ save งบประหยัดงบนะ นี่ครับ มีปลอกคองโซ่ให้เรียบร้อย มีปลอกคองโซ่ยางรองให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับ สเตอร์นี่ลายเบอร์อยู่ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสอง สิบสี่ ตัวนี้เน้นใช้งานจริงๆนะครับ ไม่งั้นไม่ใส่ตะกร้าหน้านะ เน้นใช้งานจริงๆ ดูหน้าก็เดิมคร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ครับ สเต็ปเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวน สเต็ปบ้านๆธรรมดาธรรมดานะครับ ใช้งานได้ง่ายครับสำหรับ Wave ร้อยคันนี้เบานะครับ มันจะไม่หนักเหมือนร้อยยี่สิบห้านะถ้าท่านใดกำลังหามองหารถที่จะใช้งานก็แนะนำเป็น Wave ร้อยตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันน้ำหนักเบานะครับ control ง่าย แต่ความแรงก็จะสู้ร้อยยี่สิบห้าไม่ได้ ตัวนี้เดิมนะครับ เดิมเดิมเดิมยันคาบูนะครับ เน้นเป็นสเต็ปใช้งานนะครับ ช่วงล่างหลัง สิบหก หน้า สิบเจ็ด แล้วก็ยกหน้า สอง นิ้วครึ่ง เพิ่มความยาวโช้คหลังเป็น สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ไม่ต้องใช้หูต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันลำต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจอยากส่งรถมาทำก็ติดต่อช่องทางที่ขึ้นไว้ใต้ท้ายคลิปให้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองทักมาคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะสั่งอะไรไปประกอบนะครับ เพราะว่าทางเราเป็นร้านจัดอะไหล่วิบากส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สนใจแบบไหนลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันลำต่อไปครับ